หน้าประตูใหญ่ของบ้านโซเฮงไถ่ตลาดน้อย มีป้ายอักษรจีนเขียนว่าโซเฮงไถ่ คำว่าเฮงไถ่คือชื่อกิจการของครอบครัว ส่วนโซหมายถึงตระกูลโซ ประตูทำจากไม้สักและใช้การลั่นดานแบบโบราณ ด้านข้างและด้านบนเขียนภาพสีรูปเซียนหรือเทพเจ้าที่ชาวจีนเคารพนับถือ บ้านวางผังในลักษณะซื่อเหอหยวนหรือสี่เรือนล้อมลาน แบบสถาปัตยกรรมฮกเกี้ยนแต้จิ๋ว มีลานกลางบ้านล้อมรอบด้วยอาคารสี่หลัง สร้างแบบเรือนสองชั้นมีใต้ถุน ใช้ลิ่มและสลักในการประกอบเรือน อาคารหน้าเป็นซุ้มประตูทางเข้า อาคารหลังเป็นเรือนประธานศูนย์กลางของบ้าน อาคารซ้ายและขวาเป็นเรือนเคียง พื้นชานยกระดับแบบไทย ชั้นบนเป็นฝาไม้ลูกฟักแบบจีน สลับฝาปะกนแบบไทย เป็นการผสมผสานอย่างลงตัวของสองวัฒนธรรม กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย